นิทานอีสปเรื่อง นกกากับนกพิราบ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในป่าที่เงียบสงบ มีนกอยู่หลายชนิด อาศัยอยู่รวมกัน ที่นี่มีนกพิราบที่มีขนสีขาวสะอาด และนกกาที่มีขนสีดำสนิท แม้ว่าพวกมันจะมีลักษณะที่ต่างกัน แต่พวกมันก็ใช้ชีวิตในป่าด้วยกันโดยไม่เคยมีปัญหาใดๆ จนกระทั่งวันหนึ่ง เหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น วันหนึ่งขณะที่นกพิราบกำลังบินอยู่บนท้องฟ้า นกกาก็มองขึ้นไป และคิดในใจว่า
นกพิราบช่างสวยงาม ข้าอยากจะมีขนสีขาวบริสุทธิ์แบบนั้นบ้าง
และนกกาก็ทักทายนกพิราบว่า
สวัสดีนกพิราบ ข้าชื่นชมในความงดงามของเจ้า เจ้ามีขนที่สวยงาม ข้าอยากจะมีขนสีขาวแบบเจ้าเหลือเกิน
นกพิราบกล่าวว่า ขอบคุณมาก นกกา ข้าเองก็ชื่นชมความฉลาดและความอดทนของเจ้านะ แม้ว่าขนของเจ้าจะเป็นสีดำ แต่เจ้ายังคงเป็นนกที่แข็งแกร่งและมีความสามารถมาก หลังจากการพูดคุยกับนกพิราบ นกกาก็เริ่มรู้สึกว่าอยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเองให้เหมือนกับนกพิราบ นกกาคิดว่าหากมันสามารถเปลี่ยนขนของตัวเองให้เป็นสีขาวเหมือนกับนกพิราบ มันจะดูงดงามและได้รับการยอมรับจากนกอื่นๆ มันจึงเริ่มหาวิธีต่างๆ ที่จะทำให้ขนของมันขาวขึ้น นกกาพยายามหาวิธีจะทำให้ขนของมันกลายเป็นสีขาว มันเริ่มจากการที่ไปลำธารและพยายามล้างขนของตัวเองในน้ำสะอาดทุกวัน โดยหวังว่าขนของมันจะกลายเป็นสีขาว แต่ไม่ว่าจะทำยังไง ขนของมันก็ยังคงเป็นสีดำเหมือนเดิม
ข้าจะล้างขนของข้าทุกวัน บางทีข้าอาจจะเปลี่ยนสีได้ ข้าจะทำให้ขนของข้าขาวขึ้นเหมือนนกพิราบให้ได้
แม้จะล้างขนอย่างสม่ำเสมอ แต่ขนของนกกาก็ยังคงเป็นสีดำเหมือนเดิม มันเริ่มรู้สึกท้อแท้และผิดหวัง นกกาคิดว่าการล้างขนไม่เพียงพอ มันจึงลองหาวิธีอื่นๆ เช่น การกลิ้งตัวในดอกไม้ที่มีเกสรสีขาว โดยหวังว่ากลิ่นหอมและสีของเกสรจะช่วยเปลี่ยนสีขนของมันได้
ถ้าข้าล้างขนไม่ได้ผล ข้าจะลองใช้เกสรดอกไม้สีขาวแทน บางทีเกสรอาจทำให้ขนของข้าขาวขึ้นได้
นกกากลิ้งตัวในดอกไม้สีขาวจนเต็มไปด้วยเกสร แต่เมื่อมันบินขึ้นไป สีของเกสรก็หายไป และขนของมันก็กลับมาเป็นสีดำเหมือนเดิม หลังจากพยายามอยู่นาน นกกาก็เริ่มรู้สึกท้อแท้และผิดหวัง ที่มันไม่สามารถเปลี่ยนแปลงตัวเอง ให้เป็นเหมือนนกพิราบได้
ทำไมข้าถึงไม่สามารถเป็นเหมือนนกพิราบได้นะ ข้าพยายามทุกวิถีทางแล้ว แต่ขนของข้าก็ยังคงเป็นสีดำเหมือนเดิม
นกกาเริ่มหลีกเลี่ยงการพบปะกับนกตัวอื่นๆ เพราะมันรู้สึกอับอายที่ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ นกพิราบสังเกตเห็นว่านกกาหายไป และไม่ค่อยออกมาพบปะกับนกตัวอื่นๆ จึงตัดสินใจ หานกกาและพูดคุยกับมัน นกกา เจ้าหายไปไหนมา ข้าสังเกตเห็นว่าเจ้าไม่ค่อยออกมาเล่นกับพวกเราเลย เกิดอะไรขึ้นหรือเปล่า
ข้ารู้สึกอับอายที่ข้าไม่สามารถเปลี่ยนแปลงตัวเองให้เป็นเหมือนเจ้าได้ ข้าพยายามทำให้ขนของข้าขาวขึ้น แต่ไม่ว่าจะทำยังไง ขนของข้าก็ยังคงเป็นสีดำเหมือนเดิม
นกพิราบยิ้มและพูดกับนกกาด้วยความอ่อนโยนว่า นกกา เจ้ารู้ไหมว่าความงดงามไม่ใช่สิ่งที่อยู่เพียงแต่ภายนอก แต่ความงามอยู่ที่ความเป็นตัวของตัวเอง ถึงแม้ขนของเจ้าจะเป็นสีดำ แต่เจ้าก็ยังมีความฉลาดและความแข็งแกร่ง ซึ่งเป็นสิ่งที่ข้าชื่นชมในตัวเจ้ามากนะ นกกาฟังและเริ่มคิดถึงสิ่งที่นกพิราบพูด มันเริ่มเข้าใจว่าความสำคัญไม่ได้อยู่ที่การเปลี่ยนแปลงภายนอก แต่คือการยอมรับและภูมิใจในตัวเอง
ข้าขอบคุณเจ้ามาก นกพิราบ ข้าเข้าใจแล้วว่าข้าควรยอมรับตัวเองในแบบที่ข้าเป็น
นิทานเรื่องนี้สอนให้เรารู้ว่าการยอมรับตัวเองในแบบที่เราเป็นนั้นสำคัญกว่าการพยายามเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อให้เหมือนกับคนอื่น ความงามและคุณค่าที่แท้จริงอยู่ภายใน เราควรภูมิใจในตัวตนของเรา เป็นยังไงกันบ้างคะ กับนิทานเรื่องนกกากับนกพิราบ ถ้าเพื่อนๆฟังแล้วมีข้อคิดอะไรมากกว่านี้ ก็สามารถแสดงความเห็นกันมาได้นะคะ หากชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กัน และอย่าลืมกดแชร์เพื่อชวนเพื่อนๆมาฟังกันนะคะ บ๊ายบาย